ไปที่อีสานตอนล่างนะคะ ตอนนี้พาไปชมวิธีการสู้ภัยแล้งด้วยการหันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยค่ะ
จะเป็นการปลูกพืชชนิดอะไรบ้างนั้นติดตามได้กับคุณมนทิราเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเกษตรกรในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างหันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยด้วยการปลูกพืชผักสวนครัวทดแทนการปลูกข้าวนาปีเพื่อสร้างรายได้ในช่วงฤดูแล้งนี้ค่ะ เริ่มที่สถานการณ์ภัยแล้งที่จังหวัดบุรีรัมย์นายโอภาสชนะดีเจ้าหน้าที่ชลประทานประจำลำน้ำมูลระบุว่าปีนี้น้ำในลำน้ำมูลมีปริมาณลดต่ำลงที่สุดในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาโดยจุดที่ลึกที่สุดบริเวณศาลเจ้าพ่อวังกรูดอำเภอสตึกมีปริมาณลดเหลือประมาณ2เมตรจากระดับความสูงของตลิ่งกว่า9เมตรขณะที่บางช่วงของแม่น้ำมูลมีสภาพแห้งขอดจนสามารถเดินข้ามฝั่งไปมาได้โดยสาเหตุของน้ำลดต่ำลงเนื่องจากฝนตกน้อยและคาดว่าภายใน 1-2 เดือนระดับน้ำจะถึงขั้นวิกฤตและส่งผลกระทบต่อชาวประมงและเกษตรกรที่อาศัยน้ำจากลำน้ำมูลในการประกอบอาชีพเลี้ยงปลาในกระชังหรือชาวบ้านที่หาปลาจากธรรมชาติบริโภคและจำหน่ายส่วนที่จังหวัดยโสธรนายบุญเสถียรสร้อยสุวรรณเกษตรกรบ้านกว้างตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรหลังเสร็จจากการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีได้หันมาปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวบนพื้นที่2ไร่ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจใช้น้ำน้อยโดยลงทุนขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลลึก30เมตรท่อขนาด3นิ้วได้ทำการต่อท่อน้ำรดต้นข้าวโพดสำหรับข้าวโพดข้าวเหนียวเป็นพืชเศรษฐกิจใช้น้ำน้อยใน1ปีสามารถปลูกได้ถึง3ครั้งต้นทุนต่ำไม่มีศัตรูพืชให้ผลผลิตสูงเพิ่มพูนรายได้ใช้ระยะเวลาปลูกเพียง2เดือนก็สามารถให้ผลผลิตและเป็นที่ต้องการของตลาดและประชาชนนิยมรับประทานสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเฉลี่ยไร่ละ 15,000 บาท และเกษตรกรตำบลบัวลายอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเมื่อก่อนได้ปลูกข้าวนาปีได้ปรับเปลี่ยนหามาปลูกพืชระยะสั้นจำพวกข้าวโพดถั่วฝักยาวสร้างรายได้หลายหมื่นบาทต่อปีโดยเกษตรกรบอกว่าพื้นที่นาของตนเป็นพื้นที่ราบสูงและประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำเป็นประจำส่วนใหญ่จะปลูกข้าวนาปีได้ปีละครั้งภายหลังจากประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำตนจึงได้ปรับเปลี่ยนจากที่เคยทำนาปีหันมาปลูกพืชสวนปลูกพืชระยะสั้นโดยปลูกพืชใช้น้ำน้อยแทนในแต่ละปีจะปลูกต่อเนื่องได้ถึง 3-4 ครั้งดีกว่าปลูกข้าวนาปีเพราะมีต้นทุนต่ำมีรายได้ตลอดทั้งปีอีกด้วย ค่ะฤดูแล้งปีนี้ขอความร่วมมือพี่น้องเกษตรกรหันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยนะคะและขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนหันมาใช้น้ำอย่างประหยัดด้วยค่ะรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวนครราชสีมาช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวอื่นๆที่น่าสนใจได้จากทางสถานีค่ะ
ขอบคุณคุณมนทิราค่ะ